เมื่อไฟบรรลัยกัน เผาทุกอย่างบนโลกจนหมดสิ้น กลายเป็นแดนแดดเดือด ที่แม้แต่โลกไฟลุกก็หยุดเขาไม่อยู่
You guys aren't real cops, are you? Oh, damn.
10 ปี หลังไฟสุริยะเผาทำลายทุกสิ่ง โลกสูญสิ้นพลังงานทุกอย่าง กลายเป็นแดนเดือดของคนเถื่อนที่ไร้กฎเกณฑ์ เดฟ บอติสตา จากฮีโร่สุดเกรียน รับบทเจคอดีตทหารรับใช้ชาติ แต่ตอนนี้เขารับจ้างล่าขุมทรัพย์ที่ราชาวาเลนไทน์เป็นคนสั่ง รับบทโดยเจ้าพ่อคำพูดติดปาก motherfucker แซมมวล แอล. แจ็กสันที่ส่งภารกิจล่าขุมทรัพย์สุดล้ำค่าให้เขานั่นคือโมนาลิซา
Mona. The Mona Lisa?
แม้เจคจะชอบลุยเดี่ยว แต่ก็ต้องจำใจร่วมทางกับเดรีย รับบทโดย ดาราสาวสุดเซ็กซี่ โอลกา คูรีเลนโก ที่ครั้งนี้เธอจัดเต็มคิวบู๊สุดตัว เพราะเธอต้องการปลดแอกอิสรภาพของแดนแดดเดือดนี้ และทรราชตัวฉกาจที่แหกคุกจากแดนแดดเดือดนี้ออกมาได้คือโวคอฟ รับบทโดย นักแสดงจากซีรีส์มหาศึกชิงบัลลังก์ขวัญใจประชาชน คริสโตเฟอร์ ฮิฟจู เขามาอย่างเลือดเย็น โจรคลั่งที่ไม่ว่าใครหน้าไหนก็เอาเขาไม่ลง การล่าขุมทรัพย์ในแดนแดดเดือดครั้งนี้ จึงไม่ใช่แค่การช่วงชิงขุมทรัพย์ธรรมดา แต่มันคือแอคชั่นที่ดุเดือด ฉากบู๊ที่จัดเต็ม จากผู้กำกับสาย stunt เจเจเพอร์รี่ เจ้าของผลงานอย่าง Day Shift และ The Killer's Game และโปรดิวเซอร์ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เดฟ บอติสตานั่นเอง Afterburn ล่าขุมทรัพย์แดนแดดเดือด จึงไม่ใช่หนังล่าขุมทรัพย์ธรรมดา แต่มันโคตรเดือด โคตรดิบ และฉากบู๊แอคชั่นสุดดุดัน มัดใจคอหนังแอคชั่นอย่างแน่นอน ทั้ง 4 คนกับการไล่ล่าขุมทรัพย์สุดดุเดือด ดินแดนที่ไร้กฎเกณฑ์ ในโลกไฟลุกก็ยังหยุดพวกเขาไม่อยู่ โมนาลิซาอาจไม่ใช่ผลงานที่คุณเคยรู้จักอีกต่อไป Afterburn ล่าขุมทรัพย์แดนแดดเดือด
Motherfucking go get the motherfucking Mona Lisa and all its motherfucking glory. Fuck you!
18 กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์